สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของผู้ติดตามโปรไฟล์ Facebook นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี่ที่ผมแปะให้ไว้ครับเพื่อนๆได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น คิว อาร์ code ด้านล่างสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนๆกดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้ก่อนเลยนะผมคลิกเข้าไปแล้วกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะที่สำคัญนะเพื่อนๆติ๊กในส่วนของช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะมันเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆไปลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนด้านแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะผมก็เลือกในส่วนของ Facebook ได้เลย อันเลื่อนลงมาเพื่อนจะเจอหมวดหมู่แล้วคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะผมให้เพื่อนเลือกหาในส่วนของเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะ บริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผม ในคำอธิบายแล้วก็อย่าลืมอ่านกันด้วยแล้วอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนไปในส่วนของลิงก์นะผมไป copy ลิงก์โปรไฟล์ที่เพื่อนอยากเพิ่มผู้ติดตามกันได้เลยนะ เป็นโปรไฟล์นี้นะผม แล้ว copy ลิงก์มานะ แล้วกดวาง ลิงก์นะผม แล้วใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มสักหนึ่งร้อยคนแล้วกันนะแล้วกดส่งได้เลยนะ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามาแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะ ระหว่างที่รอเราต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์เพื่อนๆเลยแล้วกันนะ ในส่วนของเมนูบริการเนาะจะบอกบริการต่างๆที่เว็บไซต์เขาแนะนำให้กับเรานะผมเพื่อนสนใจบริการไหนเนาะก็สามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมไว้บอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้ก็จะเป็นวันที่นะผมที่เราสั่งซื้อไปนะครับซ้ายบนตรงนี้เป็นเลขรหัสออเดอร์รายละเอียดต่างๆก็จะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะด้านขวานะว่ามันจะเป็นสถานะรอดำเนินการนะถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยให้เพื่อนเลยนะ อันนี้ส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมีสองช่องทางการเติมเพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code หรือว่า True Money Wallet นะครับผมเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะก็ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วกดจ่ายได้เลยนะ ขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือแล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนเราจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ อันในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะหรือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษให้กับเราอีกช่องนึงช่องทางหนึ่งเลยนะผมเมนูตั๋วช่วยเหลือนะครับ หากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมเพื่อนก็มาที่เมนูนี้ได้เลยนะผมก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะก็กรอกรายละเอียดต่างๆไปนะผมหรือว่าจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะผมแล้วก็กดส่งตั๋วไปได้เลยนะหรือว่าจะแอดไลน์ตรงนี้ก็ได้คลิกเข้าไปเป็น คิว อาร์ Code ให้เพื่อนสแกนแอดไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะตอนนี้นะผมคิดว่าในส่วนของผู้ติดตามของผมนะผมน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะต้องขอไปเช็คดูก่อนนะ ตอนนี้ผู้ติดตามอยู่ที่ศูนย์คนนะเดี๋ยวลองกด refresh ดูสักหนึ่งทีนะครับ อาจยังไม่เพิ่มนะอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะผมพอเว็บไซต์เขา run ตามคิวให้กับเรานะผมเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะผมแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆนะผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ผู้ติดตามของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปเลยนะผมก็ถือว่ารวดเร็วเลยจริงๆนะผมก็รอไม่นานมากเลยนะผมยอดผู้ติดตามก็ครบตามจำนวนที่สั่งไปเลยนะครับในส่วนสุดท้ายนะผมก็ต้องขอฝากเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ให้เพื่อนๆด้วยนะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์อะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผมพอนอกจาก Facebook ที่ผมพาทำนะ YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆเราก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ